สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม สอง ห้องหนึ่งนะครับ วันนี้ครูให้จะมาเฉลยแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบในที่นี้คือสิ่งที่ครูให้ให้นักเรียนไปทำนะครับ แต่ครูจะเฉลยผ่านวิดีโอนี้นะครับ ถ้าด้านของรูปสามเหลี่ยม เรื่องนี้คือเรื่องพีทาโกรัสลืมบอก เป็นรูปสามเหลี่ยมยาว สาม สี่ หก สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านถูกไหมครับ ถูกต้องครับ รู้ได้ว่าสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ สามเหลี่ยมมุมป้านจะได้ว่า สามเหลี่ยมมุมป้าน ถ้าเรารู้ได้ว่า a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ c กำลังสองตัวนี้คือมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้าเราอยากรู้ได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือต้องได้ว่า สามกำลัง a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองจะต้องน้อยกว่า c กำลังสองตัวนี้แหละจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมเป็นไงครับ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองมากกว่า c กำลังสองตัวนี้แหละจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลม แต่เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็เลยสามกำลังสองบวกด้วย c กำลังสองน้อยกว่าหกกำลังสองดูดิใช่หรือเปล่า เพราะตัวนี้เป็นสาม สามเป็นเก้าบวกด้วยสามสี่เป็นสี่สี่เป็นสิบหกตัวนี้เป็นแค่ยี่สิบห้าน้อยกว่าตัวนี้สามสิบหกตัวนี้ถูกนะครับ ข้อที่สองครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งมีเส้นรอบรูปเท่าสี่สิบแปดจะมีความสูงเท่าหกรูทสามถูกหรือผิด สามเหลี่ยมด้านเท่าเส้นรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านี่ครับสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าแปลว่าสามเหลี่ยมสองรูปคือเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยครับสามเหลี่ยมด้านเท่าสี่สิบแปดเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละด้านก็เลยเป็นสิบหก สิบหก สิบหกหรือถ้าเราเขียนใหม่นะครับ เราจะได้ว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ลากเส้นลงมา ตัวนี้เป็นแปดเพราะฉะนั้นด้านยาวตัวนี้ก็ต้องเป็นแปดรูทสามครับมันจะเป็นหกรูทสามตัวนี้ผิดครับ เพราะตัวนี้จะมีค่าเป็นแปดรูทสามมากกว่า ข้อที่สามรูปสามเหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทะแยงมุมยาวสิบแปดเซนติเมตรจะมีด้านยาวด้านละเก้ารูทสองข้อนี้เราก็เลยขึ้นมาดูนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเส้นทะแยงมุมยาวสิบแปดตัวนี้จะต้องยาว x ตัวนี้จะต้องยาว x ก็เลยจะได้ว่า x กำลังสองบวกด้วย x กำลังสองจะต้องมีค่าเท่ากับสิบแปดกำลังสองหรือเรียกว่า สอง x กำลังสองเท่ากับสิบแปดกำลังสอง x กำลังสอง ก็เลยมีค่าเป็น สิบแปด กำลังสองส่วนด้วยสอง เพราะฉะนั้นแล้ว x ก็เลยมีค่าเป็น สิบแปดส่วนด้วยรูทสอง หรือเท่ากับคูณด้วย รูทสองทั้งบนและล่าง ก็เป็นเก้ารูทสอง นะครับ เก้ารูทสอง ข้อนี้ก็เลยถูกครับ ข้อที่สามผ่านไปข้อที่สี่ เชือกเส้นหนึ่งยาวห้าสิบหกนำมาทำเป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากโดยด้านตรงข้ามมุมฉากยาวยี่สิบห้า อีกสองด้านที่เหลือจะยาวเจ็ด กับยี่สิบสี่ ตามลำดับถูกไหมครับถูกแน่นอนครับเพราะตัวนี้คือยี่สิบห้าตัวนี้เป็นเจ็ดตัวนี้เป็นยี่สิบสี่เราท่องได้อยู่แล้วเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเป็นคำตอบที่ถูกครับ ต่อไปข้อที่ ห้าครับความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากคือ สี่สิบ สิบ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ห้านี้นะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ถ้าเราท่องได้เราก็ต้องท่องได้ว่า เราต้องมาทบทวนก่อนครับว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องท่องให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สี่เราก่อนที่จะทำเราก็เลยรู้เลยว่าสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ด เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดแต่ตัวนี้มันบอกว่าสิบ สี่สิบสี่ เอ็ด ข้อนี้ผิดแน่นอนครับหรือถ้าเราเอาไปยกกำลังสองก็ได้ เอาตัวนี้ไปกำลังสองบวกด้วยตัวนี้กำลังสองมันไม่เท่ากับตัวนี้กำลังสองแน่นอนครับ ต่อไปข้อที่หก สามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งเส้นรอบรูปเท่ากับห้าสิบหก มีด้านตรงข้ามยี่สิบห้า สามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ห้าสิบหก ยี่สิบห้าก็เหมือนเดิมเหมือนข้อสี่เลยข้อที่หกเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้เลยว่าตัวนี้คือ เจ็ด ยี่สิบห้าตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ของมันคือหนึ่งส่วนสองคูณด้วย ยี่สิบสี่คูณด้วยเจ็ด หรือง่ายๆก็คือสิบสองคูณเจ็ดเท่ากับแปดสิบสี่ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ข้อที่หกก็ผิดเช่นกัน เรามาดูข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดครับว่ารูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านยาวด้านละหกเซนวงกลมที่ล้อมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่เป็นสองเท่าของวงกลม ที่แนบในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละหก เพราะฉะนั้นแล้ววงกลมที่อยู่ในนี้กับวงกลมที่อยู่ข้างนอกเขาบอกมา วงกลมที่อยู่ในนี้ จะมีค่า แต่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นหก วงกลมที่อยู่ในก็คือ R R เล็กเป็นหก R ใหญ่เป็น คือเส้นผ่าน R เล็กคือหกคือเส้นนี้ครับ นักเรียนดู เส้นนี้คือ R เอ้ยไม่ใช่ครับ R เป็นสามด้วยหกส่วนสองเป็นสาม นะครับ R เล็ก ต่อไปเป็นเส้นใหญ่ก็คือเส้นนี้ครับ คือเส้นนี้ครับต้องลากจากนี้ไปทางนี้ ถ้าเราเป็นสีเขียวมองไม่ชัดเราเปลี่ยนเป็นสีม่วงดีกว่าครับ เส้นนี้ครับเส้นนี้หก หก ก็เป็นหกรูทสอง หกรูทสองแต่ก็ตรงส่วนสองหรือมีค่าเป็น สาม รูทสอง นะครับตัวนี้มีค่าเป็นสาม ครับว่ามีพื้นที่เป็นสาม สองเท่า เป็นสองเท่าจริงหรือไม่ จริงเพราะตัวนี้มีสูตรว่า พาย r กำลังสองตัวนึงเป็น สามอีกตัวนึงสามส่วนสองเป็นสองเท่าพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ถูก ต่อไปข้อที่แปด รูป สามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีด้านประกอบมุมฉากยาวห้า สิบสองตามลำดับเส้นรอบรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ยาวสามสิบเราก็มาดูครับ ห้า สิบสองตัวนี้ก็ต้องเป็นสิบสามความยาวรอบรูปก็เลยเป็น สิบสองบวกสิบสามบวกอีกห้า ก็เป็นค่าเป็นสามสิบเป็นคำตอบที่ถูกครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่เก้า นิคมสังเกตเห็นว่า ลอยอยู่สูงเหนือศีรษะ แล้วครับ สังเกตว่าลอยอยู่สูงเหนือศีรษะก็ดี เขายืนห่างจากผู้เล่นว่าวเป็นระยะทางสามสิบเมตรถ้าสายยาวห้าสิบเมตรจงหาว่าอยู่สูงจากพื้นดิน จงหาว่าว่าวอยู่สูงจากพื้นดินสี่สิบเมตร จริงหรือไม่เราก็มาดูครับ อันนี้คือว่าวอยู่ตรงนี้อันนี้คือยืนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือคนปล่อย เพราะฉะนั้นแล้ว เขาบอกว่าตัวนี้เป็นห้าสิบนี่เป็นเส้นเชือก ต่อไปเขาดู ระยะห่างสามสิบ แล้วอันนี้สี่สิบใช่เลยครับ ต่อไป ข้อที่สิบ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีพื้นที่สิบห้าตารางฟุต และด้านกว้าง สองจุดห้า ฟุต รูปสี่เหลี่ยมนี้จะมีเส้นแทนมุมยาว เจ็ดฟุตเราก็เลยมาดูครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาครับ กว้างคูณยาว กว้างเป็น สองจุดห้า อันนี้ยาวเป็น x ก็เลยเป็น สองจุดห้า x เท่ากับ สิบห้า x ก็เลยมีค่าเป็น สิบห้า หารด้วย สองจุดห้า หรือมีค่าเป็น หก เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ยาว หก สองจุดห้า กับ หก เส้นแทนมุมตัวนี้กับว่ายาว หาเส้นแทนมุมหน่อย สองจุดห้าหก เราเคยสอนไปแล้ว ลองดู ตัวนี้เป็น สองจุดห้า ตัวนี้เป็น หก ตัวนี้เป็น y เพราะตัวนี้คือหาค่า y นี่แหละ ตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบห้า ตัวนี้เป็น หก สิบ หารด้วยสองไป ไม่หารด้วยห้าไปเลยดีกว่า เป็น ห้า สิบสอง สิบสาม ตัวนี้ก็เลยเป็น หกสิบห้า y ก็เลยเป็น หกจุดห้า เพราะฉะนั้นแล้วเจ็ดอะ มันไม่ถูก ข้อที่สิบก็เลยผิดนะครับ อันนี้คือตอนที่หนึ่งเฉลยไป หนึ่งครั้งนะครับ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตอนต่อไป ก็จะมาอัดตอนที่สองมาให้ ให้ดูกันนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำแบบทดสอบ ชุดนี้นะครับ